สวัสดีครับ อัปเดตปลาช่อนนะครับ Red Sentarum นะครับ ตู้นี้ไม่มีไฟนะครับ โตขึ้นเยอะเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ตู้นี้ไม่มีไฟคือทางผมเนี่ยจะเน้นให้โดนแสงของแบบพระอาทิตย์ยามเช้าเต็มๆนะครับ เขาจะส่องมานะฮะ นะครับตัวโตไวมากนะครับ สีก็ขึ้นนะครับ ถ้าเปิดไฟจะเห็นชัดกว่านี้นะฮะ แล้วก็มีเพื่อนของเขาก็คือฟอยด้ากานะครับ แล้วก็อาราไพมานะครับ กุหลาบแดงนะครับ สวยนะครับ คือปลา3ตัวนี้เดี๋ยวไว้สักพักหนึ่งผมก็จะย้ายเขาลงบ่อไฟเบอร์นะครับ ให้เขามีที่กว้างขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนอยู่ไปก่อนเนี่ยฮะโดนแดดเห็นไหมฮะแดง <coughs> ขอบเกล็ดแดงมากนะครับตัวนี้ ถ้าเขาโดนแดดยามเช้านี่จะดีนะครับ จะช่วยเรื่องสีสันนะครับ แล้วก็ฟอยด้านะครับ นะครับ Red Sentarum เนี่ยฮะแดงเลยนะครับ ของร้านดิอควาเรียมนะครับ ของพี่แฮกนะครับ ตัวโตเลยนะครับ นี่ครับอาราไพมา อาราไพมากุหลาบแดงก็จากร้านโฮมอควาเรียมนะครับ นะครับ อัปเดตกันนะครับ อันนี้ก็ของพี่แฮกนะครับ สวยนะครับ ตัวนี้ Red Sentarum ท้องเขาจะแดงส้มๆนะครับ ตัวจริงจะเห็นสีชัดกว่านี้นะ เพราะว่าตู้นี้ผมไม่ได้ใช้ไฟนะครับ เพลินหลอดไฟเสียยังไม่ได้แก้ไขนะ นะครับ ก็โดนแดดยามเช้าไป สวยนะครับ แดงเลย ถ้าใส่อัดไฟดีๆนี่สวยเลยนะครับ โครงสร้างดีครับ โครงสร้างใหญ่ นี่ฟอยด้ากานะครับ ดูอีกรอบหนึ่งเห็นไหมสวยนะครับ ลายดอกจันขาวๆก็เริ่มจะมานิดนึงแล้วเนี่ยฮะสวยถ้าทำมือจะให้อาหารนี่ก็มาละโอเคครับ อัปเดตปลาที่บ้านนะครับ ครับ สวัสดีครับ